บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่ข้าพเจ้า นายอติเทพ ปกครองนาค เฟซบุ๊ก อติเทพ รหัส สี่สามเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบ พระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จารานิปนินิพุทโธ คุเนธรรมจารธานิปารามิจทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังรัตนะเดโปปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลตุอัตตาคัญญตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนังตุสังฆโมคตัง สกิกาเมจรุเปจริคันตเตชะริเขวิมานีทิเประเทจคาเนตุรุวนาหุขเห เกหวตุเกเต คุมปาจันตุเทวาชรมิวิสเมยคัมปนาคายันติตาสันติเกยังมุนิมัตนังสัทธโมเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายมทันตา สี่ บทสวดบุพพคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสมณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะโสตมิโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะโสตมิโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะโสตมิโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรณคมนปะ มคาถา พุทธังนะเมรัตนสุวิเศษติตังธัมมังนะเมรัตนสุวิเศษสารังสังฆังนะเมรัตนสุวิเศษทิติเอวังนะเมรติงรัตนะวยหังสมาสโมทิจวัตถุสเมนะภูตัง อัญโยยายุปะคุณโอ โยขวปัสสันตวัตตังเอสัมภุปิยาหิยถายถาตันติเตเอวังวินาติสารสมาตเวนะโลกีกาจิตเจตินาตปเมนตุ ภูตังคัมภีจานวีนังอธิทัตทัสสังวินยุปนิสารมหิอิ วิชัชรูปังโลกัมปิกิยหิยถาลปานิยังเยยติทุติวิทตังหุกนาตวัตตายายะ นะเมหิเยชนะยาถวิสปิยสัมปิสมุทตังสมัญเนสุปสานฐานัง ปุญญาณกิติกลมะสมุสนานะ ภูมัง ทุกขาปมุจจสระขะสรนังคตานังปูชานะ อุปเหสุมรณังอภิกัญจเนยังนิพพานกิตยาจนาจยถัง ธัมมากิเลเรสโสสติติยาจะทาทุหิอปจะสวเปสเสวนียัง ปานิติจารปิสรณธานิ เอวเมยตัสเสปิสตังเตลันตังสาริสังนะกัมหะ นาติวิทังพิตมาสมาติ มานาปูเชมยัมปิสปุตุสจิตตาตเตสุเปจริตาลทาลตาจะปุญญนาตัสสะสเกนะสุขีโยภิเวมุ เตเชนะสัจเจนะสัทธาลทาปิสุขวิติโหนตุโยเจทาตุบะบิยัมหิปทานภูโต โลกตุวิชมโยเนโตวิพุชชังสัมโภปริสสะจมาชยาจาปิโหนตุ วิถุตเยติรัตตสุปสาทกาโร แปดนมการสิทธิกาถา โยจกุภามหาบาลาลกโถสามา วพุทโธสุขโตวิมุตโตสมัสสะปัสสาวิ ยันโตปาเปสิเขมังเทยังวิเนยังพุทธาวินันตังศิลสานามามิโลกัสสานาตาหิวิชานิกันจะตันเตชะสาติเทสิทธิโหนตุสัพพันตรายาชีวนาสุเมนตุธัมมังชโยโควิจันสะโสนเจติโลกัสสิวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธรรมะรัตถะทธาลีสาราวโตสันติโนสุจินโนธัมมังวิรันตังศิลสานามามิ โมหะพะละนังอุปสันตทานังตันเตชะเตชะเยตุโหนตุสัพพันตรายาชีวนาสุเมนตุสัทธัมมนัสเสนาตุคานุโยโคโลกัสสะปะปุริ สะเตชาสันโตสยังสิระสะโกจะ สกวะคธัมมังกุริติตะกโลติสังฆังวิรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุตังสุวิสิทธิจิงตันเตชะเตชะเยตุโหนตุสัพพันตรายาชีวนาสุเมนตุ เก้าบทสวดนมการอัฏฐคาถานะโมอรหันโตสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมธรรมัสสะสาวกาเตชนะเตนิทะนะโมมหาสมัสสปิสุปสีลทุติโน นะโมอุปาตรวารัสสะรัตนะสัญญาสังฆทุกังนะโมโอสาธิสสะสัตตวัตถุระสปินะโมกะระปะวะรัตตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะโหตุสัพพทา นะโมกาลเตชนะวิหันติโหตุเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสตังเอกังปะยังภควาสเกสุวิหารติกปิโลสมิงมหามณีมาตาภิกขุเสนะเสติปฏิปติหิภุสเนหิสพเพวรัตนะสเนหิ ทัสหิโกลตาสิเทวตายิปุญญาสนิปตังติภวันตังสนยะภิกขุสังกัญจะ อัตโขจตุนังสุวสิกายานังเทวานังเอยังโกภควาสเกสุวิหารติกปิโลสมิงมหามณีมาตาภิกขุเสเกนะเสติปฏิปติหิภุสเนหิสพเพวรัตหิทัสหิสุรตาติเทวตายิปุญญาสนิปตังติภวันตังสนยะภิกขุสังกัญจะ ยันนุนามะยังเป็นยินังภควาเตโลกสังยิมาอุสังกมิตวะภควันตุปจิตเกปะคาถาปัสยามติอัตโขตาเทวตาสยถาปิมรวะปริโสสมันติตังวาตังปสาริวาสานิตังวาปังอมิชิยะยวาสุทาวสุวานาวิสุเทวสุตหิตาทภคันโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอิวาเตตวะเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังโหเอกาเทวตาภควันโตสันติเกมังคารังภาส มาสมัยโยภวะสมิงวะกยาสมาตาสมาอิงังภวะสมัยังปริสะปราชิยังคันติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตตาภิกขโวสันตุจิตังอนุกุโต นุกตังสุสารติวานิตานิลักขติปฏิรติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคตังอภาสิจิตวะคีลังจิตาคีลังอุจิลังอุจเมจาติสินตาสุตามิมาลาจินตาสุสุนคาติอัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคตังสิ เยเกติพุทธังสรณังคตเจตันเตนะปิสัมเปียปายุมิปายามนุสังเตเทวกายังวิปุริสติติอัตโคภวะภิกขุอมเตสิยิปุเตนะภิกขเวเทสุขลตาสุเทวตา นิมิตังหุยถาตังสนิยภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวหิสุตมัตตานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมายวะเทวตาสนิมิตาอหิสุเสตาปิมหังอิตริอยิหิปภิกขเวเทวกาจนังนัมมานิ เยปิภิกขนังเอตปรมายวะเทวตาสนิมิตาภวิสันติเสตาปิมหังอิตริอยิหิสามิภิกขเวเทวกาจนังนัมมานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกาจนังนัมมานิทิติสามิภิกขเวเทวกาจนังนัมมานิตังสุนันตาสตุอมนุโทสัมปปิสิมิติเอวังภิกขโวภิกขุภควโตปัจจสงภัตตาเอตทโวจะ สิโลกมุนกัสสามิยถากุมภาจิทิสายิสิลาสิลกปรังปริตาสมาหิตาปุถุสยามปิริสันนิลาโลมังมุสาปิสมโนอุตตมุสาวิสสานังมังวิลา ปิญโยปัสเตตตวาวเนกปิระเรตโตมิสถาสาวกิสติเลติเทวกายาปิกันตาเตวิชานาตปิกโบ โยจะอัตปะวะลงสุรวะปุริสธานังเตสัมปโตยานะอมุสาสัมปนังอเปเกเตมัตตคุงสัสสังอัตตลิงอัตังเอเกตมัตตนังอมุสาสัมปะคุงวะเกเตมัตตคุงที่จะพาพุทธอหุตจะสัพพังอภิญญาวิเพียวนันจักขุมาตโตมิสถาสาวกิสติเลติเทวกายาปิกันตาเตวิชานาตปิกโบเยวหังกิติสามิกิรังอุปโสสัตตสะขาวะคาคุปะกเวตวาอิติมันโตยุติมันโตนันโตยิสสิโลโมธรรมนัมปิกามุพุนังสมิติวนัง ยะสหัสสะหิมวตายะขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนันโตยิสสิโนโมรมนาปิกามุพุนังสมิติวนัง สัตตาหิลาเตสัสขายะขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนันโตยิสสิโนโมธรรมนาปิกามุพุนังสมิติวนัง อิจิเตโสรสัสขายะขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนันโตยิสสิโนโมธรรมนาปิกามุพุนังสมิติวนัง วิสามิตาปัจจตายะขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนันโตยิสสิโนโมธรรมนาปิกามุพุนังสมิติวนัง ปิโยนังสัสขายะขานังปิยุรุปัจจติกุปิโรชาหิโกโสภะคะสมิติวนังปุริมันจติสังราชาสราโตปัจจติกันทปะทังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุริปิตสะโหธรรมานามาปะอิติมันโตชุติมันโตนันโตยสสิโนโมธรรมนาปิกามุพุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิโรตปัจจติกุมัสนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุริปิตสะโหธรรมานามาปะอิติมันโตชุติมันโตนันโตยสสิโนโมธรรมนาปิกามุพุนังสมิติวนัง ปัจจุบันจติสังราชาวิโรตปัจจตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุริปิตสะโหธรรมนามาปะอิติมันโตชุติมันโตนันโตยสสิโนโมธรรมนาปิกามุพุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชาวิโรตปัจจติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุริปิตสะโหธรรมนามาปะอิติมันโตชุติมันโตนันโตยสสิโนโมธรรมนาปิกามุพุนังสมิติวนัง พุทธังที่สังสัตโตทิขีเลไม่นาบุรุปโขปจิมินาบุรุโขกุโรสังทิสังจัตตาริเชมหาราชาสมัจจาตโรทิสัตตามานานาอสุสุวเนกเปละเวเตสังมนามิสาโควิกานกาสถามายาโกเรตุเวทิตุวิสุจวิสุสหะจัตตโมกลมัสโตจักินุสันตุเรียสุจะทานังอุปปัญโยตเทวตุโตจมัจจริจิตติโนคันตโปนโรชาชโนสโป อาคูปจิโคเจวัจจุมพรุเชวสาอิติเจนิจระคาโนคันตปัสสะยารายุปิ มุท นุธรรมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนังอัทภูพัสพานาวิสาลากันท กากัมมรสตระอาคูปยคาสยาตปิจมุนาทัสสารสาจะอาคูราคายาสโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสเมติวนังเยนะคาเชสาสาราติปาติชาปโคพุทธจักขุวิหารชาติมัตจปตา สุจิตาสุปันอิสิเตสนามังอภันตคานาคานัมมาสิสุปันโตเขมามาคาจิปโตสันหิวาจาหิอุปยันตานาคาสารนกังสุปตังทิตาบริษัทเตนะสุปตังสลาสิตาปะระโตวสวสิติอิทิมันโตยิสสิโนกาลกัญชามาวิสมาสุลาสามวิกาสาวิปัจจิติสุจิติยปหานาโมตมุจิสหสันจะปริปุตานังสเพปุโรจนามกา จันเนหานิปริสนานังโหตุปาโทสมัญญานิปัตตันติภุนังสมติวนังอโปจะเทวปฏิปัจจเตโหวายุตทังมุวรุณาวุมาเสมันสุโมจยสาสหเมตตากรุณากัญญกะอคุติวายสโนทัสเตทัสหกัญญาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนันโตยสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมติวนังวินทุจเทวสนิจะสมาจทุวิยมาจตสุวิสาเทวาจังขมโควรจิตา สุรสุปนิสาเทวสิยมาโควรจิตานะขิตานิบุรกิวะอนุโควราหายกาวสนังวสุติโคสโควาคะปุรินตโตทัสสุเตทัสถากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนันโตยสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมติวนัง ยถาภูสัมโพเทวะชัมมขีคานิวะนิจกาจุลจาอุมาบุพะอาจิโนวุรุณาสัตมาจะอจิตาจะอนิจกาสุริยะอหุอโควสุวเนสิโน ทัสสิติสัทธากายสเพนันตวันโนอิทิมันโตชิติมันโตนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิรังสมติวนัง จมานา มหาสมานา มนุสามนุสมาทัคิปโตอาคูอาคูมโนปโตสิกาอัตโคหริเทวายจันหิตวาสิโนปะระขมหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิติทัสทากายสเพนันตวันโนอิทิมันโตชิติมันโตนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิรังสมติวนังสุขากรุมหาอนุนาอาคูวิคานาคาสหอุทาตขยะปะโมคะอาคูเทววิจักนาสถามกาหาราชกายามิสกาจยะเสโนสยังอาคาปจิโนโยทิสาภิสติทัสสิติทัสทากายสเพนันตวันโนอิทิมันโตชิติมันโตนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิรังสมติวนัง สุญญาทุกายามาคตกายยสโนลมิตกาลมัสสาจุติมานาจะอาสวานิมาริโนอโหตคุมริมิตาทัสเตทัสตากายสเพนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะโตยสสิโนโมรมนาภิกามุภิกนังสมติวนัง สติเทวนิกายาสเพนันตวนิโนจามรวัญญาอจุนเยยิงเยสิสาสหปวุตชาติมะกิลังโอตินัสสาวรังทขิมุขังทลังนาคังจันทวะจาติตังสภมาปรมัตโตจัปุตตาอิมันโตสหัสนังกุมารติโสจะโสภะสมิติวนังสัสพามรกนังมาพัมพิติอุปปโนชิติมันโตมิมากายโยสัสโต ทัสสะอิสลาโหจติกตวติโนทัสสะมัจจุอาคาหาริโตบริวาริโต ติจสเพติเตสิเตเตปิสภามะเกมาลชนะอภิกามิกันหะกันสามันิยังยถาคันธปันตะเลกนะปะทะโมตโวสมันตาปริวาริตโมโมจิตะโกจินังอิติตถะมหาสิโนกนะสิยังปเจยปะเนนะธรรมะสวังกตเตวนังยถาภูสกุมิโตเตโตสปิโกยถาโตปโจปนิเตอุสังอุตยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวิสมาตะกุมาตโตวิสัทธาสาวกิสัสเนเตมาลชนะภิกันตเตวิชานันตภิกขโว เตจะตะปังวลุงสุราเภสาสนังวิตระเกปะกะมุงนังภิอัญจยงสัพเพวิสังคามาพยติตาสนิโนโมตุติสัพพุเรหิสัพกาเตเชเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปนัญจะเสวนาปูชาตปูชนียังอิตัมมังคลมุตตมัง ทิสุวัสสีวโสจะบุเพกตัญญุตาเอตัมมังสมาธิปทาเกนันจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัจจะสาคัญจะวินโยจะสุกิขิโต วาทิตาจะวาจะเอตัมมังคลมุตตมังมัตตปุตุยะทานังปุตตารัทัสสะสังฆโหอนาคุลารกมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยันจะยังนาคัญญาสังฆโห อนวัชนันติกรรมนิเอตัมมังคลมุตตมังวรติวิรติปปานัสนาสังฆโมปปานัส เนสุเอตัมมังคลมุตตมังกรุจันวิคโตจะสันติวิยกตัญญุตากาลินธรรมสัพนังเอตัมมังคลมุตตมังคันนิจะโสวัฏนันจะสมาสันทัสสนังกาลินธรรมสันสะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริญญาอริยสัจนะทัสสนังนิพพานกิจริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสัจวิกสัมมหิวิตังยสสะปฏิมติอสะ อวิตังเขมังเอตังละมุตตมังเอ ทานิสัจจตวาสภานัมปะปชาสภานัสันตุนิขยันติมังคลสมุตตมันติ สิบสองบุศวรัตนปมิยังกิติวิทังอิทังวาหุรังวาสเกสุวาพุทธตังปณิตัง นะ โนสตังอิตาคเตนะอิตัมปิพุทธิรัตนังปณิตังอิเตนะสิเวนะสุวิติหุนตุ ยังวิทัง อมตังปณิตังทัชกายสักยมุนีสวหันติ นะเตนะธรรมเมนะสมิติกินจิอิตัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสิเวนะสุวิติหุนติ ยวุจโตปริวัติเทสุจิงสมาธินาวะกตันมาหุสมาธินาเตนะมหินาวะวิชติอิตัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสเจนะสุวิติหุนตุ เยบุระอัฏฐสตังปัสสถาปันละ ติไอสานิยุคานิโหติ เตทะขีนิยตุคารวสาวกาเอเตทิเนนะมหาปลานิอิตัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสเจนะสุวิติหุนตุ เยตุปัญยุตามหาลาทันเนนะเน กานิโคมัสสวสานิธรรมิเอตปฏิปทาอมานะคอยหะรัฐามุทังนุพุชิงกุตมานาอิตัมปิธรรมเมรัตนังปณิตัง อิเตนะสเจนะสุวิติหุนตุ ขีนังบุรานังหารังหัตถสัมภวังวิตระหิยะตวัติเกภวิสมิงปะ เยนะปิชารูปนัจฉันทาสัมปตันติสาระ ตถายัมปะทีโพอิตัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสุวิติหุนตุสิบสามบทสวดธรรมบทสารสวัค อัตถะเยสิตังสีโยยาสตังปชาปชาอัตตทันทัสสะโภกสานิจังสันตจิระสาโนเทวเทโคนะคันเทวมรสนะ สหพามุนาทิตังพยังสย สถานภูตังชันตุโน สิบสี่บทสวดเกปุตตรสูตรภาสิมิตังเตนะภควาชตาเตชะปัสสะอรหัตตาสัมมาสัมพุทธาเตนะเอตตุมิเหอนุสราเวนะ มาธรรมานะปะระแปวามาอธิกาเมวะมาตริยสมาทนีนะมาตะกิกัมเหตุมา นยะกะเหนะมาอากาปริวะจาเกนะมาทัตถินุตินะกิติยามาสภะ รูปตายามาสมณโนครุยถาตุเมเหอนวชาจรัญยตาอิเมธรรมากุศลา อิเมธรรมานวชาอิเมธรรมาวิญญูคาหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินะเมตุขายสุขายสังวรติยถาตุเมเห ปะยะระเหตถะอิมิ ตุมหิอนาวัชชา เจนิยถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมานะมัชฌาอิเมธัมมาวิโยนิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินะ หิตายะสุขายะสมันติอัตถตุมิหิอุปวัชชันจะวิหะเดยถาติ สิบห้าบทสวดอุปริยสูตรอุปริ ยติชีวมัปปมโยทุริติตัสสะสันติตานาเอตังพยังปริยเขปมโนปุญญานิอุตรานิสุขาวตานิอุปริยติชีวมัปปมา ยังชลุปริตัสสะสันติตานาเอตังพระนังคปริยเขปมโนโลกัสมิเทเหสันติเปโค โยทะ กายนะธรรมวัฏอุทยเจตสาตังตัสสะโภคัสสะสุขายะโหติยังชีวมามโนกปะโกติปุญญังธัมมะเวลาคันติธัมมจาริงธัมมาสุจินโนสุขวะโหติเอสสาลิงโตธัมเมสุจินโน นะ ทุกขติงขจติ ธัมมจารีสัพเพสังขาราอนัจจตาวิญญาปัสสติอัตตานิปติทุกเขสัมภโคทวิทยาสัพเพสังขาราอนัจจตายะปัญญายปัสสติอัตตานิปติทุกเขสัมภโคทวิทยาสัพเพธัมมาอนัจจตาปัญญาปัสสติอัตตานิปติทุกเขสัมภโคสวิทยา สิบหกบทสวดปณกชาดกอปนกะ หานามีกิทุจิงพาหุตกิตา เอตาสันตยเมธาวีตังคณะหยปนะจักัง พาหุเวสรนังยันติตปฏิธานิทเวกิจะอารามรุขเจนะวิสมุสารปานจิตตัง เอตังโคสลมังเกนังเอตังสลมุตตมังเอตังสารคัมมัสสัพพทุขาปมุจติ โยจัพุทธธรรมะสังฆะสารนังคโต ตานิอริยวัจเจนิมาภลายปัสสติ ทุกขังทุกขปมุจเทขสกกติตมังอริยตวิธิคิกังปรุปนิสคามินัง เอตังโคสลมังเขมังเอตังสลมุตตมังเอตังสารคัมมัสสัพพทุขาปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดปเปกลคาถาอตินังนาวกะ มียนะปะเกงเมอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ถึงยะถจิตัมมนาตังอนัปปัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นล่วงไปแล้วสิ่งใดที่ยังไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังไม่ถึง ปัจจุบันนันตโยธัมมังตัสสะตถวิสติอนาคีตังอุปปกังนวิทยาทังนรุหเยก็บุคคลใด เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญในธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวกิจจะมกปังโยตัสสะมรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละข้าเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งเราหีสารนังมาละเยนะมัจจุนาเพราะว่าความเพียรกับผู้มีแสดงอย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังเวลามาติโลมะจะตันติ ตังเวปริโหติสันติอาจิกิตเมมุนิติพระมุนีผู้สงบเงียบบุคคลธรรมดาผู้ปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีเริญเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดปฏิตปริเวคณปาฐะ จราธรรมโมหิชราชังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้พยาธิโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความ เจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิเมปิหิมินินานาภวินาภเราจะเป็นเรื่องต่างๆคือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมะโกมิกัมมะทายโยกัมมะโยนิกัมมะปันธุกัมมะทุสารโนจะมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้อาศัย ยังกัมมังกริสามิกะระยังวะปากังวาตัสสะวะทาโยภวิสมิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบสืบไป เอวังอมิอภินันตังปัจจเวกนิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาเจนิทุกขาพยปตานิปตาโสขปตานิสุขาโหตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตาจามีสัพพตังมุญญาสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปริสิริยาทานังทัสสยานิคันตุสัพพทาภาวนาพิรตังดุขัญญตุเทวตากตา สัพเพพุทธาปรปตาปิกรัญยังพระอรหันตานันจชินะลคันปนาปิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิฆาคาถาคาถา ท่านธรรมยังปฏิฆาคาถายสนามสียาเทวตาสันติวิหารวาสนิทุปะคลิตุปอิเตลิเตหิงตาธรรมเทนะพรปุชิตาสุติกรุตาวิหารสเรเทราจามัจจานาวกาจะภิกขวุเทระสมอุปติอุปสกาธรรมจักขิยามิสลาอิสลาสปานุพุตาสุขิตาภวันตุเตจลพุเตจิยะอัสสัมภวาอัสยะจชาตานภูปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสัพเพปิทุกขสากรุตุสังขยัง นัตตุสีลังสตังธรรมโมธรรมสลาจบุคลาสังโฆโหตุสมโคหินตายะหิตายะจะอเมระคุตุสมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติสเปยมะอเมปุรัสปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบุตรสภพปฏิทนาคาถาท่านธรรมยังปฏิทนาคาถายุสนามสี บุญญาสัทธานิกากสะยานะยญกตานิเมเตสัจจพิโนโหตุตัสสะนันตมะ มานมกา เยปิตาคุณวาตาจะไมหังมาตาปิตาทิโย นิตาเมจาตติทิวาอันนีมัจจตตเวริโน ชตาทาจันติเยโลกัสมิงเยกุมพีตโยกนิกาปัจเจกนิ ตุบุกาลาสกาลันตาภวะภเวเยยังกังปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตสยังเยเกจินะปะจะดันติเทวาเตสังมิเนชยุง มายาคุณดานะบุญญานังอนุโมทนาหิตุนาสัพเพสัตตสัตตังติเอราวัณสุจิวิโนเคปะมุปตัญญะปะปุนตุเตสสามิยังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ตั้งอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดสร้างบารมีของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาทานเองเถิดขอสัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและถึงทางเถิดเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสำเร็จจงมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาโปรดอนุโมทนากุศลให้บุญและธรรมะเหล่านี้ผู้อนุโมทนาและโปรดอนุโมทนาข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรี พินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุ มงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาที่สร้างในอนาคตขอจงเป็นผู้ภาพของความฤทธิ์และคำมงคลพระทานหลังขอจงสำเร็จสุขสิทธิทุกประการเถิดสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบุญกุศลของมิสุทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงพ้นจากราชปัตทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจสิ้นประสงค์สำเร็จเจริญรุ่งเรืองในการงานจะได้อุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์ด้วยราชสมบัติบริวารสมบัติมีการธรรมจำเริญด้วยปัสสมากรรมฐานกรรมญาณและเจริญด้วยเจริญพิกรรมของใจนั่นสิคืออายุวนะสุขภาระเทินขออนุโมทนาบุญครอบครัวเจ้าถึงทุกท่านสาธุ